เทคนิคการขายฉบับมือใหม่ วันนี้ออมกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ กับหนังสือเรื่อง Sales Master คนประสบความสำเร็จในการขาย ทุกคนเคยกังวลเรื่องการขายไหมคะ ออมอะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเรื่องการขายเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราจะต้องไปตื้อไปง้อเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าพอออมอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ กลับพบมุมมองในอีกแง่หนึ่งที่ว่า อ้าว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี้ย เราก็ขายนะ อย่างเช่น ถ้าเป็นหมอ ถ้าเป็นวิศวกร เราก็ขายเรื่องความรู้ ขายวิชาการ ขายไอเดีย หรือแม้กระทั่งถ้าเราอยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็หนีไม่พ้นเรื่องการขาย แม้กระทั่งเราจะไปเปิดร้านขายยา จะนั่งเฝ้าร้านเฉยๆ ไม่ทำ marketing อะไรเลย มันก็เป็นไปได้ยากเช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ออมก็จะมาบอกเล่าถึงเทคนิคการขายฉบับมือใหม่ให้ฟังกันค่ะ ซึ่งเทคนิคแรกเลยนะคะ เราจะต้องหมั่นเรียนรู้เทคนิคการขายใหม่ๆอยู่เสมอ เราเคยตกม้าตายตอนจบไหมคะ หรือว่าเราเคยได้ยินใครก็ตามที่เคยพูดว่า เวลาที่เราอายุเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ฟังหรือว่าเปิดใจรับฟังเท่าไหร่นะคะ เรื่องนี้นี่ออมมีประสบการณ์ตรงทั้งเป็นทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องไม่จริงแล้วกัน พูดอย่างนี้ เป็นเรื่องจริงในเรื่องที่ว่า บางคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาก็ไม่ได้รับฟังไอเดียการขายใหม่ๆ เพราะเขาคิดว่าเขาเคยขายแบบนี้ เคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วมันประสบความสำเร็จ เขาก็จะยึดถือแล้วทำแบบนี้ แต่กับอีกคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยรับฟังเปิดฟัง innovation ใหม่ๆ รับองค์ความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ย เขาก็จะ พัฒนาตัวเองไปได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยอะ แล้วออมรู้สึกว่านะคะ เขาประสบความสำเร็จได้เร็ว คนนับหน้าถือตาได้ค่อนข้างเยอะนะคะ มันเป็นอะไรที่มันดีกับตัวเองในระยะยาวนะคะ ในการเรียนรู้ อย่างที่สองเลย ข้อดีของเขาเลยคือช่วยประหยัดเวลา บางทีการเรียนที่มาจากทฤษฎีจ๋าๆอย่างเดียวเลยเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เท่ากับการที่เหมือนเราไปฟังจากคนสำเร็จ ทำไมต้องมีคนบอกว่าให้เราอ่านหนังสือ ทำไมต้องไปให้ไปฟังคนอื่น ทำไมต้องให้เปิด YouTube ฟัง นั่นเป็นเพราะว่านะคะ ได้ฟังไอเดียจากคนประสบความสำเร็จหลากหลายอาชีพ สิ่งที่หนึ่งในนั้นเลยคือแก่นของความคิดอะของเขาจะค่อนข้างคล้ายกัน แต่ว่าวิธีการในการทำการตลาดหรือการขายก็จะต่างกันไปตามบริบท อย่างข้อต่อที่สามเลยก็คือ จะทำให้เราเนี่ยลดความกังวลน้อยลง เครียดเกินไป อย่างออมเนี่ยก็เป็นคนเครียดกับการขายอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ชอบขายของ ไม่ชอบแบบทำไมเราจะต้องฟอร์ดเอายอดหรือว่าตืองอใครนะคะ แต่วันนึงเนี่ยวันที่เราอยากจะทำอะไรเป็นของเราเอง อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว หรืออยากจะเป็น personal blogger หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้พอสมควรนึง พอสมควร ดังนั้นถ้าถามว่ามันหายกังวลเลยไหมเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เพราะเราไม่เคยทำ จะแบบ เฮ้ย ฉันเก่งมาตั้งแต่เกิด มันก็ไม่ใช่ แต่รู้เป็นอะไรรู้ไหมคะ มันทำให้เราเนี่ยคลายความกังวลได้ลดลง และที่สำคัญเลยคือ เมื่อเราเข้าใจ how to แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนะคะทำค่อยๆทำผลลัพธ์มันได้ แล้วก็จะดูผิดดูถูกมันได้ แน่นอนละเวลาที่เราทำเนี่ย มันมีความกังวลความเครียดแน่ๆนะคะ เราจะแบบไปพึ่งสายไหนก็ได้นะ สายมูเตลู สายโค้ช สาย mentoring หรือว่าแบบเอออยากลอง self-made ทำเองก็ได้ มันจะมีความเครียดของมัน ทีนี้เวลาที่เราทำลงไปอะค่ะ เราต้องนึกเสมอเลย ข้อนี้สำคัญมากนะ ว่านึกถึงว่า เฮ้ย ทำเสร็จแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ดีไม่ดีไม่รู้ แต่มันได้ประโยชน์อะไรกับเรา นี่คือขีดสำคัญมากที่เราจะก้าวไปต่อได้ ถ้าเรานึกถึงตรงนี้ไม่ได้นะ ยังไงมันก็ เราก็จะเฟลกับมันเองอะ สุดท้ายแล้วก็ล้มเลิก แล้วก็คิดว่า เออ ฉันไปเป็นทำงานพนักงานประจำก็ดีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องเอาตัวเองมาลำบาก ทำไมจะต้องเอาตัวเองมาเหนื่อยขนาดนี้ แต่เราก็ลืมนึกไปว่าเราอยากจะทำฝันแบบไหนนะคะ ออมได้มีโอกาสฟังคุณนินอยนะคะ หรือว่าคุณรัตทีชาญชินปวินนัทที่เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเนี่ยหลุดความฝันของตัวเองไป เขายกตัวอย่างนะคะ วง Blackpink ให้ฟัง วง Blackpink เนี่ยนะคะ ใช้เวลาในการเป็นเทรนนีนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ปี ถ้าถามว่าเขาจะรู้ผลลัพธ์ไหมว่ามันบวกหรือลบ เขาจะรู้ผลลัพธ์ไหมว่าเขาจะดังขนาดนี้ เขาไม่มีทางรู้เลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้แน่ๆ เขาจะไม่เสียใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจลงมือทำไปแล้ว แม้กระทั่ง ห้า ปีไม่เห็นผลอะไรเลย ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ดัง สมมุติว่าเขาไม่ได้ดังณตอนเนี้ย เขาก็จะยังภาคภูมิใจในตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเลือกทางเดินในสิ่งที่ฉันชอบแล้ว ฉันทำเต็มที่กับมันแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราเนี่ยตั้งใจเลือกนะคะ เซตโกของเรา ดูความฝันของเราแล้วว่า เออ เราอะเอาทางนี้แน่ๆแล้วแหละนะ มันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันได้เช่นเดียวกันว่า เฮ้ย เราจะไปทางไหน ถึงแม้ว่าเราจะเครียดบ้าง จะท้อบ้าง ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราอะค่ะ เอาล่ะ เมาส์เพลินไปนิดนึงนะคะ ก็เข้ามาสู่เทคนิคที่ดีและเหมาะสมเนี่ย คุณจะต้องมีสามสิ่งเลย เทคนิคแรกเลยก็คือกฎของค่าเฉลี่ยนะที่มากขึ้น เมื่อตอนที่เราลงมือทำแรกๆเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่าเฉลี่ยมันก็จะทำงานของมัน คนส่วนใหญ่ก็จะแบบไปโฟกัสกับอะไรผลลัพธ์ใช่ปะ เฮ้ย ทำไมมันเฟล ทำไมมันนู่นนี่นั่น แต่เราลืมดูไปว่าแต่ละงานเนี่ยมันมีค่าเฉลี่ยของเขา ให้เราลองสังเกตว่า เออ มันจะมีค่าเฉลี่ยตอนไหน ผลเริ่มเป็นบวกตอนเราทำอะไร แล้วเราก็จะทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่าเฉลี่ยของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น อะไรดีอะ เอาเรื่องใกล้ตัวละกัน อ่า อย่าง เอ่อ ออมทำ TikTok ด้วย ทำ Facebook ด้วย ทำ YouTube ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าถามว่ามันมีผลลัพธ์ที่เป็นตัวเองอะน่าพอใจไหม คนตามเยอะไหม ก็ไม่ได้ตามเยอะนะ แต่เรารู้สึกว่าคนฟังเราเยอะมากขึ้น ค่าเฉลี่ยเราเยอะมากขึ้น และเราก็รู้สึกว่าเราให้ประโยชน์ในเรื่องความรู้ที่มันเป็นอะไรที่ง่ายๆ แล้วคนอยากให้คนเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือค่าเฉลี่ยที่มันเริ่มดีขึ้นนั่นแหละ หรืออย่างแบบ อ่ะ ถ้าเราจะขายของอย่างเงี้ย บางทีการที่แบบไม่ว่าจะขายวิธีไหนเลยเนี่ย มันก็จะมีค่าเฉลี่ยของเขา อ่ะ โพสต์ขายตรงๆก็อีกแบบนึง การค่อยๆเข้าก็จะมีค่าเฉลี่ยอีกแบบนึง อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปหวังผลจากตรงนี้ แต่ว่าเราดูว่า เฮ้ย เราทำไประยะเวลาประมาณไหนค่าเฉลี่ยเราถึงเกิด เออ มีข้อผิดพลาดอะไรที่จะสามารถแก้ไขได้ไหม เท่านั้นเองค่ะ ข้อต่อมาเลยคือ เราต้องเรียนแบบ ไม่ใช่เลียนแบบ ในที่นี้เอาหมายถึงอะไร หมายถึงเรียนที่เป็นรอเรือค่ะ เรียนหนังสือ เรียนให้เป็นแบบอย่าง ไม่ใช่เลียนแบบที่เป็นลอลิงที่แปลว่าไปลอกเขา ก๊อปปี้เขา คุณต้องรู้ว่าเราไม่มีทางที่จะ ก๊อปปี้ใครได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนเราก็จะไม่ชอบอะไรที่มัน ก๊อปปี้ ถูกไหม เราจะชอบอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่ามันมีความเป็น ยูนิคของสินค้า ความเป็นตัวของตัวเองของสินค้า หรือแม้กระทั่งบางคนที่เคยเห็นเขาขายสินค้าอย่างเดียวกันไหมคะ แต่ว่าคนขายอ่ะไม่เหมือนกัน บางทีเราก็ไม่ได้เลือกจากสินค้านะ เราเลือกจากคนขายสินค้าได้เช่นเดียวกัน อ่า อย่างร้านอาหารบางร้านอย่างเงี้ยมีหลายสาขา แต่ละสาขาบางทีมันก็อร่อยไม่เท่ากันด้วยนะคะ บางทีก็แบบยังไงก็ไม่รู้อะ พูดไม่ถูกอะ แต่พอเราไปอันเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้อยมากที่จะทำแฟรนไชส์แล้วมีค่าเขาเรียกว่าค่าบริการ ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม หรือว่ารสชาติที่มันคงที่อย่างเงี้ย มีในเมืองไทยนะคะ ลองเดากันดูแล้วกันว่าเป็นที่ไหนเนาะ และข้อสุดท้ายเลยก็คือมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ บางทีผลลัพธ์มันไม่ออกหรอก แต่ว่าเราภูมิใจในการที่จะพูด ภูมิใจที่จะเล่าเรื่อง ภูมิใจที่จะ พรีเซนต์ ว่าเฮ้ย มันได้ผลนะเธอ มันแบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเก่งขึ้นจากข้างในอะค่ะ พอเราเริ่มแบบมั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ย คนก็จะเริ่มอินตามความมั่นใจของเรามากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ประสบการณ์จริงจากการใช้สินค้าค่ะ คือบางทีเราก็ขายไม่รู้จะขายยังไงขายไม่เป็น เราก็พูดตรงๆเลยว่าเราชอบไม่ชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ย การที่เราพูดด้วยความจริงใจ ไม่ได้ใส่ไข่เข้าไป มันทำให้สินค้าเนี่ยยั่งยืนในระยะยาวได้ด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ออมจะมาบอก หก สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะเป็นนักขายนะคะ การขายหลายๆคนเนี่ยชอบพูดว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์ มันเป็นศิลปะที่ต้องฝึกนะคะ อยากจะพูดว่าโอ๊ยกว่าจะทำได้ มันเป็นยังไง มันฝึกยังไง ไม่เข้าใจ ออมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะว่า หนึ่ง มันมีหลักการของมัน ที่เราจะต้องยึดหลักการไว้ ส่วนที่คิดว่าเป็นศิลปะ เป็นศาสตร์และศิลป์เนี่ยคงเป็นเหมือนกับประสบการณ์ที่เราต้องสั่งสมว่าเฮ้ยเราควรจะขายแบบไหนหรือจะพูดแบบไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งการขายเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เมื่อฝึกฝนแล้วเนี่ยจะกลายเป็นศิลปะเฉพาะตัว เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ในข้อแรกเลยที่จะเล่าให้ฟังเลยก็คือ หนึ่ง การเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จจะไม่เกี่ยวกับความสามารถในการขาย บางคนก็จะเถียงว่า เอ้ย คนนี้ขายเก่งนี่ เขาต้องประสบความสำเร็จแน่ๆเลย เอาจริงๆแล้วอะค่ะ นักธุรกิจหลายๆคนเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นคนขายเก่งนะคะ เขาไม่ได้เป็นคนพูดมาก หลายๆคนแบบ เอ้ย ต้องพูดมาก ต้องขายเก่ง ต้องเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า ฉันเป็น introvert ฉันทำไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย จริงๆแล้วอะค่ะ มันอยู่ที่อย่างหนึ่งเลยคือการที่คุณเนี่ยไม่หยุดหาลูกค้า ไม่หยุดมองหาโอกาสในการสร้างแล้วการขยายฐานของลูกค้าที่ซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลา คนส่วนใหญ่เนี่ยขายไม่ได้เพราะเขาหมดรายชื่อของผู้ที่จะสามารถมาเป็นลูกค้า หรือที่เรียกว่า prospect customer ดังนั้นเนี่ยนะคะ เขามากกว่าการที่เราจะฝึกขายให้เก่งเนี่ย ก็ไม่สำคัญว่าคุณเนี่ยจะมาเป็นนักขายนานเท่าไหร่นะคะ คุณก็ต้องยังฝึกทักษะการเปิดปาก เปิดร้าน หาผู้มุ่งหวัง เพิ่มอย่างชาญฉลาดและสม่ำเสมอด้วยนะคะ การที่แบบเหมือน เหมือนเราเห็นหลายๆเจ้าที่เขาทำ marketing ดีๆอ่ะ เหมือนมีลูกค้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เราจะไม่สามารถขายดีได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเรายังจำนวนเท่าเดิมอยู่ และหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่า เราจะต้องไปตื้อไปง้อถูกปะ คนที่จะไปตื้อไปง้อคือเราอะคิดว่าฉันมีลูกค้าเท่านี้ ฉันจะเอาลูกค้าเท่านี้ให้อยู่ แต่เราลืมไปว่าลูกค้าก็เป็นคนนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ ถ้าเราเนี่ยมีรายชื่อที่เยอะมากเพียงพอเนี่ย เราจะไม่ตื้อไม่ง้อลูกค้าเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือนักขายที่ประสบความสำเร็จ เขาสำเร็จได้เพราะขายให้ลูกค้าคุณภาพนะคะ คือก็คือขายของที่มีคุณภาพนั่นแหละ เอาตรงๆนะคะ นักขายที่ประสบความสำเร็จจะรู้ดี จะรู้ดีเลยว่าต้องเสนอสินค้าให้ที่มันมีคุณภาพให้กับลูกค้านะคะ แล้วเนี่ยไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงเลยนะ เคยได้ยินไหมว่าแบบ โอ๊ยขายของก็ขายของถูกสิ ยังไงคนก็ซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีการที่เราซื้อของบางอย่างที่มันราคาสูงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ เราบางทีเราก็ไม่ได้เลือกนะคะ ว่าแบบ เอ้ย มันถูกหรือแพงนะคะ เราก็ยอมจ่ายนะคะ เพราะคุณภาพนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่เพียงเพราะแบบ เอ้ย ฉันจะรีบขายให้ได้ยอดเยอะๆ ให้คนเยอะๆ มาทำกำไรเยอะๆนะคะ แต่บางทีเนี่ย ลูกค้าก็ตัดสินใจจากคุณภาพของสินค้ามากกว่าราคานั่นเองค่ะ ข้อที่สามคือ คุณต้องเป็นคนวางตำแหน่งสินค้าคุณในใจลูกค้า เอาง่ายๆเลยว่า คุณต้องรู้ว่าลูกค้าอยากได้สินค้าเนี้ยไปทำไม หรือเราก็ต้องรู้นิดลูกค้า ไม่ใช่ว่าแบบ อ้าวพี่คะ หนู หนูขายอันนี้นะคะ ซื้อไหมคะ อะไรเงี้ย บางทีเรายังแบบ ก็ฉันไม่ได้อยากได้ ทำไมฉันจะต้องซื้อด้วย คิดดูนะว่าถ้าไม้จิ้มฟันหนึ่งราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าห้องชุด เจ็ดสิบ ตารางเมตร ในซอยทองหล่อเนี่ย ราคา หนึ่งล้านบาท คุณจะรู้สึกยังไงนะคะ ให้เราลองทบทวนดูว่าอันไหนคุ้มจริงๆกับลูกค้า เราจะสามารถนำเสนอสินค้าของเราเนี่ย ให้ไปสู่ลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สี่คือลูกค้าจะรับนัดเราก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเราสามารถแก้ปัญหาและมีสิ่งที่สำคัญที่เขาต้องการอยู่ ดังนั้นการที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้ในสินค้าทำให้เราเกิดการเชี่ยวชาญในการนำเสนอ และก็ทำให้เกิดความมั่นใจในการพูดแล้วเนี่ย มันจำเป็นใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกเดียวหรือโอกาสเดียวของคุณก็ได้ แต่ลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกมากมายเลยนะ ว่าแบบฉันจะเลือกใช้อะไรก็ได้จากคนขายคนไหนก็ได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการนำเสนอเนี่ยจึงต้องสำคัญนะคะ ลูกค้าต้องการซื้อสินค้าที่แก้ปัญหาของเขาไม่ใช่แก้เรื่องยอดของคุณ ข้อที่ห้า ลูกค้าต้องการรู้ราคาก่อนที่เราจะบอกเสมอ แต่จำไว้ว่าหากคุณบอกราคาสินค้าคุณแล้วก่อนจังหวะเวลาอันสมควร จะด้วยวาจาหรือป้ายราคาก็ตามทีนะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่อยากซื้อได้ ลูกค้ายังไม่ทันรู้เลยว่าจะอยากได้สินค้านี้ไปทำไม ตอบโจทย์อะไรกับเขา อยู่ดีๆบอกราคาเลย แล้วปรากฏว่าราคาแพงมากจ้า ลูกค้าช็อกทำยังไงคะ ลูกค้าก็จะปฏิเสธและหูดับไปเลยว่า โอ๊ยแพงไม่เอาหรอก อะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนที่เราจะบอกราคาเขานะคะ ให้บอกก่อนว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับลูกค้าค่ะ ก่อนที่จะเขาที่จะซื้อ พอเขาเริ่มอินแล้ว แล้วเราค่อยบอกประโยคสุดท้ายไปก็ได้ว่า เอ้ย ราคาเท่าไหร่ พี่คิดว่าคุ้มไหมนะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือ ลูกค้าต้องชอบคุณ ไว้ใจคุณมากกว่าชอบสินค้า นอกจากคุณจะเสนอสินค้าแล้ว สิ่งสำคัญกว่าก็คือคุณต้องเสนอและแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของคุณ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ และเสนอการให้บริการหลังการขายที่ดี เพื่อให้ลูกค้าเชื่อใจ เพราะคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในยุคนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้ชอบนะคะ และซื่อสัตย์ต่อสินค้าเหมือนยุคก่อนนะ ไม่ใช่ว่าซื้อยี่ห้อนี้แล้วแบบทำไมฉันจะซื้อยี่ห้ออื่นไม่ได้ถูกปะ เขาก็สามารถแบบ เอ้ยเดือนใช้หมดแล้วฉันเบื่อ ฉันขอซื้อยี่ห้ออื่น มันก็เป็นไปได้หมดนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ลูกค้าที่ลูกค้าเนี่ยจะยังมั่นคงอยู่นะคะ ก็เพราะว่าเขาอะชอบเรา ชอบบริการของเรา เราเป็นคนแบบนี้นะคะ แล้วเขาติดใจในบริการลักษณะทำการ marketing เออซื้อไปนะคะ หลังการขายดี เออโฆษณาดี สินค้าดีนะคะ เขาก็จะซื้อใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ และหกสิ่งที่พูดมานี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มนะคะที่จะมั่นใจในการขายสินค้าของตัวเองได้ ถ้าถามว่าเราจะหายกลัวจากการขายสินค้าเลยไหม ออมพูดตรงนี้เลยเลยเลยว่าไม่ แต่สิ่งที่จะทำให้เราขายกลัวคืออะไรรู้ไหม คือการที่เราทำบ่อยๆอะ ทำซ้ำๆ เราอาจจะไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะ บางทีแบบการทำทุกวันมันทำให้เราเกิดความเครียดถูกปะ เราอาจจะทำสม่ำเสมอ อย่างอาทิตย์ละครั้งนึง อ่ะ ทำเป็นอาทิตย์ก่อน ทำเป็นอาทิตย์ ทำอาทิตย์หนึ่งพอทำได้เรื่อยๆแล้วอะ เราก็จะเริ่มเกิดความมั่นใจแล้วเราจะเริ่มทำได้เอง ดังนั้นเนี่ยนะคะ การขายเนี่ย เทคนิคการขายฉบับมือใหม่เนี่ย มัน จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยาก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้แน่ๆเลยคือหนึ่งประสบการณ์ และอย่างต่อมาเลยที่ออมอยากจะเน้นย้ำเลยคือ เราต้องทำบนความ happy ของตัวเองนะ ถ้าเราแบบไม่ happy กับการทำ เราเครียดจากใครก็ตามที่มา force ยอดเรา หรือว่าใครก็ตามเหมือนแบบเครียดจากการที่มันเป็นหนี้แล้วทำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้เรา happy อย่างแท้จริงอะ มันเป็นสิ่งที่ บังคับเราจากภายนอกอะ เออ มันอาจจะทำได้บ้างในระดับหนึ่ง แต่ในระยะยาวแล้วอะค่ะ เราก็ต้อง ถ้าเราจะทำ หรือว่าขายงานนี้ต่อไป หรือจะ present ตัวเองยังไงเนี่ย เราก็ต้องทำอย่างมีความสุขอย่างระยะยาวนะคะ วันนี้ออมก็ขอฝากเรื่องนะการขายไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ